สวัสดีครับ วันนี้ตามใจพีมก็จะมาพาทุกคนนะครับผม มา เยี่ยมชมเนาะวัน เทศกาลสงกรานต์นะครับผมปีใหม่ไทยเนาะเมื่อวานก็สิ้นสุดปีเก่านะครับวันนี้ก็ขึ้นต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆคนนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมี พิธีนะครับผมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็ขอรดน้ำพระพุทธมนต์นะครับผมแล้วก็ขอพร ครูบาอาจารย์นะครับผมพระสงฆ์พี่พระสงฆ์นะครับผมก็จะให้พรกับลูก ญาติโยมนะครับผมก็เดี๋ยวบรรยากาศตอนนี้ก็ จุดนี้ก็จะเป็นภายในวัดเนาะน้องๆก็ เข้ามาเล่นสงกรานต์เนาะ แล้วก็นี่ก็บรรยากาศในวัดเนาะแล้วก็มีคนมานั่งรอนะครับผม ในส่วนของ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็จะ ทำการเนาะขอพรนะครับผมก็จะมี คุณตาคุณยายคุณปู่เนาะคุณปู่คุณย่า นะครับผมก็
เรียนเชิญผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวหลงน้ำก็จะได้
มา ขอพรเนาะ
รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
นี่ครับตามที่พิธีกรบอก โอเคภายในวัดเนาะทุกคนคงจะ คุ้นเคยดีนะครับผมเคยมาถวายโซลาร์เซลล์มา ถวายเอาระฆังทองมาแขวนเนาะ นะครับผม บรรดาญาติผู้ใหญ่เนาะมา ลูกหลานมาขอพรในวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับผม
เอาตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ
ทุกคนเห็นนะครับผมอันนี้คือคุณพ่อผมเองเนาะ จะเข้าด้วยก็ได้นะ ทำ YouTube ทั้งที เขาจะได้รู้จักเพื่อนพี่มากขึ้นไง
เอฟฟังโทรศัพท์ที่ปิดก่อน ที่ทันดักปิดก่อน
เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมจะให้ พี่ก้องนะครับ หรือว่ากล้องของเรานะผมเป็นตากล้องแทนของผมเนาะ โอเค
อะไรนะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หวยเฮงๆรวยๆเนาะมาเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
กล้อง
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ของวัดปากบารานะครับ ก็ ยูทูบเบอร์ได้มาร่วมงานด้วย วันนี้ พี่น้องชาว พุทธและก็มุสลิมที่ ทำงานอยู่ใน อบต.ตำบลปากน้ำได้ ให้ความกรุณาเข้ามาช่วยเหลือ นะครับ ภาพเดี๋ยวนะครับ ผมขอแพนไปทาง กลุ่มพี่น้องนะครับ มีทั้งพุทธทั้งมุสลิม แล้วก็ท่านนายกนะครับ ท่านนายกเพิ่งเดินทางกลับไปเมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ตอนนี้พี่น้องกำลัง ทำบุญที่กองเจดีย์ทรายนะครับ เพื่อที่จะเป็นการทำบุญคนที่เข้ามาในวัดเนี่ยเหยียบทรายออกไปไม่รู้เท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ก็เอาทรายกลับเข้ามานะครับ มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ WatPakbara ซึ่งบริเวณตรงนี้เป็นที่ ลุ่มนะครับช่วงน้ำ ทะเลหนุนมากๆก็จะ ท่วมนะครับ วันนี้ก็พี่น้องได้มารวมกัน ขอขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ให้ร่วม มือกันมาเที่ยวมาในร่วมประเพณี อาบน้ำสงกรานต์ให้กับผู้เฒ่านะครับ
ก็ น้องเมื่อเช้าเราก็ไป ร่วมพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะแล้วก็ขอพรนะครับผมแล้วก็รดน้ำ สรงน้ำพระเนาะก็ได้ทำการ ขอพรพระภิกษุพระพุทธรูปเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตเนาะจะได้โชคดีตลอดปีตลอดไปเนาะ ก็หลักๆนั้นคืออย่างนี้ครับทุกคน ตอนแรกนั้นผมว่าจะ ทำคลิป ปิดคลิปมาจากที่วัดแต่เนื่องด้วยว่า พอดีพ่อโทรเรียกกลับมาที่บ้านก่อนก็เลย ไม่ได้ปิดคลิปเนาะไม่ได้ปิดคลิปที่วัดมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วเนาะก็วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยหรือว่าวันสงกรานต์นะครับผมเป็นวันแรกเนาะก็ขอให้ ทุกๆคนนะครับผมมีความสุขนะครับผมคิด สิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทำการใดๆก็ขอให้ราบรื่นราบเรียบนะครับผมก็อย่าได้ติดขัดนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าให้มารุกรานนะครับผมก็เราต้อง มีความสุขเนาะ ก็เนาะประมาณนี้เนาะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่กำลังหาแว่นนะครับผม ก็สามารถ <coughs> หาซื้อแว่นนะได้นะครับผมก็คือแว่นเนี่ยแม้อย่างที่ผมเคยบอกว่าแว่นเดี๋ยวผมจะทำคลิปความแตกต่างจาก แว่นตาเทียบกันว่าแว่น Ophtus นะครับผมกับแว่น สายตาที่ผมใส่ตอนนี้ สายแว่นตาเนี่ยคือผมใส่นะครับผมมันจะซูมข้อความทำให้เราเห็นชัดมากขึ้นนะครับผมอันนี้คือเราไปตัดแว่นปกตินะครับผมนะก็หลักๆคือประมาณนี้นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าไอ้แว่น Ophtus เนี่ยมันก็คือจะเป็นประมาณว่าเป็นแว่นสำหรับกรองแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์เนี่ยยิ่งตอนเนี้ยผมต้องยิ่งใส่ Ophtus เลยเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเพราะอะไรหรอกเพราะว่า มันใช้ในการสายตาในการดูจอโทรศัพท์มากขึ้นใช้ ในการตอบข้อความเวลาเราต้องใช้นานๆต้องอัดคลิปต้องดูวิดีโอนานๆต้องอะไรก็ตามนะผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตัดต่อคือเราต้องละเอียดใช่ไหมล่ะทีนี้พอเราทำอย่างนั้นเราก็ต้อง ดูว่าเฮ้ยเราควรทำยังไงได้บ้างเนาะก็หลักประมาณนี้นะเกิดว่าใครสนใจก็น้องไปสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage Ophtus นะครับผมหรือว่าจะเป็นช่องทางผ่าน Shopee Lazada นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็เข้าไปดู แล้วก็สอบถามข้อมูลก่อนได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันละเอียดแบบละเอียดแบบจริง ๆ ก็คือสามารถแบบ ใช้แบบได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือเราต้องเพิ่มเงินไปแบบอัดฉีดเข้าไปสัก3,000หรือว่า4,000เพราะว่าเราต้องส่งค่าสายตาเนี้ยไปให้ทาง เจ้าหน้าที่เขาเนาะแล้วก็ใช้เวลาในการทำแว่นตาตัวเนี้ย แบบมีค่าสายตาก็คือใช้เวลาประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะครับผมโดยประมาณเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าผมรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับผมโอเคไว้เราจะมาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับโชคดีปีใหม่กันเลยครับผมบ๊ายบาย